สวัสดีครับพี่น้องครับ ขณะนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะฮะเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับ วันเสาร์ที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นปัญหา เพราะว่ามีรายชื่อผู้ป่วยติดเชื้อแล้วเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ แต่เราอย่าไปมองทุกอย่างเป็นวิกฤตไปเสียหมดนะครับ ในวิกฤตอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นก็ได้นะครับ อย่างน้อยที่สุด มันก็คือการหยุดพัก นะครับ วิกฤตโควิดในครั้งนี้มันหมายถึงการหยุดพักการหยุดนิ่งนะครับ เครื่องบินก็ หยุดการเดินทางระหว่างประเทศนะครับ รถทัวร์รถโดยสารอะไรก็ได้เวลาพักผ่อนบ้างนะครับ และที่สำคัญก็คือสถานบันเทิง สนามกีฬาหรือจุดใดก็ตามที่มีการรวมคนมากจำนวนมากนะครับ ที่มีความเสี่ยงนะฮะก็ ถูก ให้ปิด ชั่วคราวนะครับ ในระยะเวลาที่รอดูอาการก็คือประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ จากวันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนะฮะ ประเทศไทยนะฮะก็จะอยู่ในสภาวะสงบนิ่งลงบ้างอ่ะมันก็ไม่ถึงกับว่าหยุดเสียเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ สั่งให้หยุดทั้งประเทศขนาดนั้นเราไม่ได้ปิดประเทศนะครับ เราเพียงแต่หยุดกิจกรรมความเสี่ยงบางอย่างเท่านั้นนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงนี่คือเรื่องราวของการ หยุดนะครับ เมื่อมีการหยุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่จะทำให้เราเนี่ย มี เขาเรียกอะไรมี action มี activity มีกิจกรรมร่วมกันนะฮะที่ในบ้านเรานะครับ สิ่งหนึ่งก็คือการประกอบอาหารนะครับนี่ฮะให้มาดูนะฮะขนมจีนเส้นสด เห็นไหมฮะขนมจีนเส้นสดสีสวยๆแบบนี้นะครับ เกิดจากการผสมแป้งแล้วก็สีไม่ใช่สีผสมอาหารนะครับ สีที่เกิดจากวัตถุดิบจากพืชผักทางธรรมชาตินะครับ สีเหลืองเราได้จากฟักทองนะครับ สีฟ้าเราได้จากอัญชันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นขนมจีนแบบสีสันของฟักทองและอัญชัน ดูสิครับว่าน่ากินไหม นะฮะนี่ผักยังไม่ได้จัดเซตนะฮะผักยังไม่ได้จัดเต็มที่แต่ตอนนี้เราให้เห็นแค่ตรงนี้ก่อนนะฮะนี่น้ำยาป่านะครับ ใส่ ตีนไก่นะฮะสักนิดนึงโอ้ไม่นิดละครับบางท่านบอกไม่นิดละเยอะแยะเลยนะฮะ ขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วงอกเห็นไหมฮะ แต่ที่สำคัญเลยการกินขนมจีนน้ำยาเนี่ยฮะ นี่ครับ ใบแมงลักนะฮะตัวนี้จะช่วยลดอาการท้องอืด นะครับถ้าเกิดใครกินขนมจีนแป้งหมักเนี่ยอาจจะเกิดอาการ ท้องอืดได้นะครับ เพราะฉะนั้นใบแมงลักเนี่ย นะฮะเป็นสมุนไพรที่จะมาลดอาการนี้นะครับ โอ้ตายแล้วอยากจะฝากกลิ่นฝากรสไปทางนี้จังเลยนะฮะทุกท่านมันมีความอร่อยอร่อยอยู่ตรงนี้แน่นอนเชื่อผมนะฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับวิกฤตของโควิดก็ตาม นะครับ เราเอามาสร้างโอกาสในการพักผ่อน นะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมซะ โอเคนะครับ